ค่ะ
นะคะมีใครยังไม่ได้เปิดแบบฝึกหัดรอไหมคะตอนนี้คุณครูจะให้เริ่มทำแบบฝึกหัดหน้าที่3ด้านล่างแล้วนะคะด้านล่างนะลูก
ในหน้าที่สาม
หน้าที่3ด้านล่างนะคะจะมีทั้งหมด5ข้อเดี๋ยวคุณครูจะให้ดูรูปภาพนะคะจะให้ดูรูปภาพแล้วเดี๋ยวมาช่วยกันเขียนให้สวยงามด้วยนะคะรอแป๊บหนึ่งน
ทีเดียวสิ
เริ่มเขียนนะคะ
ะ รอแป๊บหนึ่งนะ กำลังจะมาแล้ว เราลอกทีละช่องน้องเห็นไหมน้องเห็นไหมช่องคำว่าเสียงน้องเห็นไหมคะ ฝั่งซ้ายมือก่อนน้องเห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ยเด็กๆเห็นไหมคะที่หน้าจอคุณครูให้อะลูก เห็นนะโอเค ฝั่งซ้ายมือเดี๋ยวคุณครูจะชี้เป็นรูปเมาส์อันนี้คำว่าอะไรคะห้องอะไร
ห้องห้องครับ
ตอนนี้ข้อที่1ช่องคำว่าเสียงให้น้องเขียนเองเลยค่ะคำว่าห้องห้อง
ครูค่ะหนูไม่ได้ยินค่ะเพราะว่าฝนตก
อันนี้คุณครูเปิดไมค์สุดแล
แล้วฝนต้ก
วอันนี้คุณครูเปิดไมค์สุดแล้วน้องทำที่หน้าจอได้เลยค่ะใครที่ไม่ได้ยินเสียงคุณคร
ที่บ้านเราก็ฝนตก เพื่อนู
เขียน
นะคะ
ค่ะฝนตกไปถึงบ้านเพื่อน
ครูคะเขียนตรงช่องสี่เหลี่ยมก็ด้านล่างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหมายเลข1ข้างล่างค่ะ
คุณครูคะ ที่บ้านผมฝนตกหนักมากผมไม่ได้ยินเสียง
เขียนตามช่อง
เพื่อนปิดไมค์
เลย
ปิดไมค์ก่อนค่ะลูกน้องทุกคนปิดไมค์
ได้ยินไหม
ถ้าน้องทุกคนพูดแทรกออกมาเนี่ยจะไม่ได้ยินเสียงใคร
ครูคะเบาให้เพื่อนปิดไมค์หน่อยค่ะ
ทุกคนปิดไมค์เลยค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะอันนี้คุณครูแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนหน้าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวคุณครูปิดหน้าแป๊บหนึ่ง
หนูปิดตั้งนานแล้วค่ะ
โอเคกลับมาหน้านี้นะคะ น้อง บรรทัดที่1ข้อที่1ช่องคำว่าเสียงเขียนคำว่าห้องห้องเลย ห้องห้องบรรทัดที่1ให้เขียนเลยนะเดี๋ยวถ้าเขียนเสร็จเร็ว
หน้าที่สาม หน้าที่สาม
3ค่ะปิดไมค์แล้วค่ะลูกปิดไมค์ปิดไมค์ค่ะคนเก่งปิดไมค์นะคะ ตอนนี้ให้เขียนนะถ้าน้องเขียนเสร็จเร็วและสวยงามเราจะได้มาเต้นกันนะคะวันนี้นะ ใครเสร็จแล้วบรรทัดที่2น้องเขียนรอได้เลย เสียงห้องห้องเป็นเสียงของสุนัขเห่า นะคะเสียงที่ได้ยินเนี่ยเสียงสุนัขเห่าอาจจะเป็นใต้ถุนบ้านตัวเองก็ได้เสียงมาจากหน้าบ้านก็ได้
คุณครูคะหนูเขียนเสร็จแล้วค่ะ
น้องเขียนต่อได้เลยค่ะเขียนให้ครบทั้งหมด5ข้อเลยเมื่อกี้คุณครูยกตัวอย่างให้แล้วเนาะมีเสียงห้องห้องเพลง ปิดไมค์ ปิดไมค์เดี๋ยวจะมีหักคะแนนหลายคนเลยไม่ปิดไมค์
จะทำเป็น
นับหนึ่งใครยังเปิดไมค์อยู่หักคะแนน5คะแนน
ครูค่ะขออนุญาตไปปัสสาวะค่ะ
ค่ะค่ะค่ะโอเคค่ะใครเข้าห้องน้ำไปก่อนได้เลยค่ะ
ไหนไปไหนแล้ว
น้องปิดไมค์ค่ะ ตอนนี้ให้เขียนสวยๆรอเลยทั้งหมด5ข้อนะ ให้เวลาอยู่นะให้เวลาเขียนนะเดี๋ยวเราจะได้มาเต้นกันนะ คนไหนขยันจะได้เต้นนะ ลอกทีละบรรทัดได้เลยค่ะลูกห้องห้องเป็นเสียงของสุนัขเห่า เสียงที่ได้ยินใต้ถุนบ้าน บางคนจะเขียนคำว่าหน้าบ้านก็ได้ นะคะบรรทัดที่สองเมื่อกี้ที่เพื่อนตอบกันไปแล้วเพลงก็คือเสียงของจานมันตกแตกนั่นเองนะคะอาจจะได้ยินจากในห้องครัวก็ได้หลังบ้านตัวเองก็ได้นะ เสียงที่สามกาบกาบเป็นเสียงของน้องเป็ดร้องนั่นเองอาจจะมีสระว่ายน้ำสระน้ำที่เลี้ยงอยู่ก็ได้นะคะ เอกอีเอกเอกนี่ชอบไก่ขันตอนเช้าเลยใช่ไหมเสียงข้างบ้านเพื่อนบ้านเลี้ยงไก่เอาไว้ตอนเช้ามืดมันก็ขันเอกอีเอกเอก แล้วก็เสียงต๊อกต๊อก เวลาคุณพ่อคุณแม่อาจกลับมาจากที่ทำงานอาจจะมีเคาะประตูให้นักเรียนมาเปิดรับ เสียงเคาะประตูต๊อกต๊อกนั่นเองนะคะ ตอนนี้ให้เวลาลอกแบบสวยๆนะ วันนี้งานไม่เยอะน้องทำเลยลูกน้องอย่าเพิ่งเปิดไมค์คุยนะเดี๋ยวไม่เสร็จเราอดเต้นกันนะ วันนี้ให้ทำแค่หน้านี้นะคะทบทวนของเก่าให้นะคะลูก
เอกเอกแล้วค่ะ
เอก เอกอีเอกเอก ปิดไมค์ด้วยค่ะ น้องปิดไมค์ด้วยลูก
ครูค่ะหน้าไหน
หน้าที่สามค่ะ หน้าที่สามค่ะลูกแบบฝึกหัดนะคะด้านล่างลูก น้องปิดไมค์ค่ะลูก น้องปิดไมค์ค่ะ ตอนนี้คุณครูกลับไปปิดหน้าไมค์ไม่ได้นะน้องต้องปิดไมค์ให้คุณครูด้วยนะ โอ้เสียงดังเลยอย่าลืมปิดไมค์ค่ะลูก มีใครถึงกาบกาบบ้างแล้วเนี่ย
คุณครูคะหนูเขียนเสร็จแล้วไปข้อ2เลยนะคะ
ค่ะ โอ้คุณครูให้ทำหมดเลยค่ะลูก
แต่ก็ มาเข้าแล้ว
คุณครูให้ทำหมดเลย 5ข้อค่ะคนเก่ง
แต่ไม่คะแนน ไปเล่นที่หนึ่ง มาเข้าชั่วโมงสามนี่เอง
เดี๋ยวถ้าสมมติในชั่วโมงนี้นะน้องทำไม่ทัน
ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงสามนี่
ห้าข้อเสร็จแล้วค่ะ
จริงๆ โอ้5ข้อเสร็จแล้วน้องตรวจทานดูด้วยนะว่าสะกดถูกต้องหรือเปล่าไม้เอกไม้โท
ก็มาปุ๊บมัน
นะคะสะกดดูด้วยนะลูก ขอลายมือสวยๆเราจะมีบวกคะแนนให้ด้วยนะ
นั่นมันตี
น้องปิดไมค์ด้วยค่ะลูก ปิดไมค์ด้วยนะคะ เสียงมอไซค์ดังเลยบ้านไหนเอ่ยปิดไมค์ด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าใครที่เพิ่งเข้ามานะคะแล้วถ้าคุณครูเนี่ยไปในเนื้อหาอื่นๆที่เป็นทำท่ารำไปแล้วนักเรียนไม่ต้องตกใจเดี๋ยวคุณครูจะลงไว้ในกลุ่มโน้ตนะคะในโน้ตวิชาดนตรีไว้ให้นะคะนักเรียนจะได้เอาไปลอกต่อได้นะคะอันนี้ไม่ว่านะ ใครที่เสร็จเรียบร้อยน้องตรวจทานก่อนนะคะวันนี้เกี่ยวกับเรื่องเสียงนะคะคุณครูจะ ให้ทบทวนนะแล้วเดี๋ยวจะมาเต้น เดี๋ยวจะดูซิสัปดาห์ที่ผ่านมาที่คุณครูไปหาคุณหมอเนี่ยเอ๊ะมีใครได้ทวนท่ารำบ้างนะ เห็นมีบางคนส่งคลิปมาให้คุณครูด้วยโอ้มาโชว์ให้คุณครูดูก่อนใช่ไหม
หนูไม่ได้ยินอะไรเลยค่ะเพราะว่าที่ร้านหนูฝนตก
ค่ะน้องปิดไมค์น้องเขียนงานก่อนลูก น้องเขียนงานก่อนลูก
เข้าได้
เดี๋ยวขออีกสัก1 นาทีแล้วเดี๋ยวคุณครูจะมาขอทวนท่ารำนะ ใครไม่เสร็จเดี๋ยวคุณครูจะลงไว้ในโน้ตกลุ่มวิชาดนตรีให้นะลูกหนูจะได้ไปทำต่อได้นะไม่ว่านะคะ
คะเล่มไหนคะ
อะไรลูกน้องเพิ่งเข้ามาเหรอคะ
หลาง
คุณครูให้ทำแบบฝึกหัดค่ะแบบฝึกหัดค่ะ เปิดหน้าที่3ค่ะคุณครูจะปิดหน้าจอแล้วลูกใครที่เพิ่งเข้ามารีบทำนะอยู่ในหน้าที่3นะคะลูก เดี๋ยวคุณครูจะให้ไปเต้นไปรำแล้ว ให้อีก1 นาทีใครไม่เสร็จค่อยไปทำเป็นการบ้านได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะลงรูปไว้ให้ ขออีก1 นาทีเราจะมาเต้นกันแล้ว
คุณครูครับทนหน่อยครับเพราะผมยังเหลืออีก2 ข้อ
ไม่เป็นไรครับค่อยๆทำครับ ค่อยๆทำนะ ใครไม่เสร็จคุณครูยังไม่ว่าลูกหนูค่อยไปทำต่อตอนทำเป็นการบ้านก็ได้นะคะเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตปิดที่หน้าจอตรงนี้ก่อนใครไม่เสร็จไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวหมดชั่วโมงคุณครูจะเอาใบงานหน้านี้ลงในกลุ่มส่งงาน
คุณครูครับขออนุญาตไปปัสสาวะครับ
ค่ะเดี๋ยวคุณครูปิดหน้าจอก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาฝึกท่าเต้นบ้างนะ คุณครูขออนุญาตปิดหน้าจอก่อน ให้พักมือก่อนเดี๋ยววันนี้จะมาบริหารทำท่าเต้นทำท่ารำกันจำได้ไหมเพลงไตรรงค์
โทรศัพท์หนูจะใกล้แบตหมดแล้วค่ะ เหลือ
ค่ะค่ะแบตหมดไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวน้องไปทบทวนเอาได้
8 ค่ะ
ครูคะหนูยังเขียนไม่เสร็จ
นะ ไม่เป็นไร ใครไม่เสร็จน้องฟังเดี๋ยวหมดชั่วโมงคุณครูจะเอาใบงานอันนี้ให้น้องทำต่อ ไม่ต้องตกใจคนที่ไม่เสร็จนะคะคุณครูจะแบ่งเวลาส่วนที่เหลือตรงเนี้ยเราจะได้มาทำไมสะบัดธงกันแล้ว สะบัดธงกันแล้วโอเคไหมเราจะเต้นหรือเราจะทำงานเอาให้เลือก เห็นไหมล่ะถ้าเต้น เพราะฉะนั้นแบบฝึกหัดเดี๋ยวทำเป็นการบ้านต่อให้คุณครูได้ใช่ไหม ใช่ไหม
ทำงานครับได้ค่ะ
โอ้โหทำงานคราวนี้ไม่ได้ ต้องขอทบทวนก่อนจะดูว่าใครไม่ได้ทบทวนให้คุณครู
ครูค่ะพ่อหนูขอถามหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะว่าไงคะคนสวย
ไอ้ ใบที่กรอกประวัติส่วนตัวนะครับต้องไปเอาใบที่ไหนครับ
กรอกประวัติส่วนตัวหมายถึงว่าของที่เป็นรับเงิน 2,000 หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับที่ส่งมารอบหลังนะครับ
อ๋อเป็นกรอกข้อมูลใน สมุดพกอะค่ะคุณพ่อคุณพ่อลองเข้าไปในกลุ่มไลน์ของนักเรียนป.1 ได้เลยค่ะมันน่าจะอยู่ในอัลบั้มหรือในโน้ตของน้องป.1 อะค่ะ นะคะ
ไม่มีเครื่องปริ้นนี้ไปรับใบที่โรงเรียนได้ไหมครับ
อ๋อ อันนี้คือให้แค่พิมพ์ลงไปเฉยๆค่ะกรอกข้อมูลว่ามีชื่อคุณพ่อคุณแม่บิดาอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่เฉยๆอะค่ะ คุณผู้ปกครองพิมพ์เอาก็ได้ค่ะพิมพ์แล้วก็ส่งถ่ายรูปก็ได้หรือว่าเขียนใส่กระดาษก็ได้ค่ะ เขียนใส่กระดาษแล้วถ่ายรูปส่งให้คุณครูประจำชั้นก็ได้ค่ะคุณครูเขาจะได้ไปกรอกข้อมูลในสมุดพกนะคะคุณพ่อค่ะ
อ๋อ ครับขอบคุณครับอ่ะเรียนต่อ
จ้าจ้าจ้า มา พร้อมไม่พร้อมคะ
คุณครูคะหน้าที่เท่าไหร่คะ
ไม่ได้แล้วเขาจะเต้นเขาจะรำแล้วพักมือแป๊บหนึ่งให้พักมือก่อน
หน้าที่สามเพื่อน
ไม่ทำแล้วเราจะมาเอ็กซ์ไซส์กันแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะเปิดเพลงแล้วนะเดี๋ยวจะให้นักเรียน พักมือก่อนแล้วยืนขึ้น พักมือก่อนเราจะมายืนขึ้น คุณครูจะขอดู นะทุกคนยืนขึ้นเดี๋ยวคุณครูจะเปิดเพลงให้แล้วเดี๋ยวคุณครูจะเปิดเพลงให้แล้วพร้อมไม่พร้อมยืนก่อนแล้ว ไหนโชว์ซิ โชว์หน่อยยืนก่อน ใครวันนั้นคุณครูเห็นมีคนถือธงด้วยใครไม่มีไม่ว่าอะไรนะหนูก็กำมือเหมือนของคุณครูนี่แหละค่ะ สมมุติว่าเราจับธงเล็กๆอยู่นั่นเองนะยืนค่ะเดี๋ยวคุณครูแชร์วิดีโอให้แล้ว
ครูผมใช้ไม้บรรทัด
ได้ใช้สมมุติปอมๆจับไว้ก็ได้เดี๋ยวไปฟาดหน้าน้องนะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดเพลงการเตรียมตัว ระวัง ปุยไป มาแล้วนะมาแล้วนะคุณครูเปิดแล้วนะ เอาเลย ย่ำเท้ารอเลย โยก
ไตรรงค์ธงไทยปลิวไสวสวยงามสง่า สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวคือศาสนา น้ำเงินคือพระราชาเราจึงเรียกว่าธงไตรรงค์
ย่ำเท้ารอ ใครจะเดินหมุนรอบตัวเองก็ได้นะใครจะหมุนรอบตัวเองก็ได้นะ สะบัดธงไปเรื่อยๆเลย ย่ำเท้าย่ำเท้าย่ำเท้าเหมือนทหารเลย โยก
ไตรรงค์
โยกขวา
ธงไทยปลิวไสวสวยงามสง่า
โยกซ้าย ไป
สีแดงหมายถึงชาติสีขาวคือศาสนา
สะบัดธงพนมมือ
น้ำเงินคือพระราชาเราจึงเรียกว่าธงไตรรงค์
ย่ำเท้า สะบัดธงเลยสะบัดธงด้วย ขออีกรอบไหวไหมคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะ
ไหวไหมขออีกรอบไหวเนาะ ตั้งท่ายืนรอเลย
คุณครู เอากล้อง
หลายรอบเลยก็ได้หนูพอไหวอยู่
กล้องเยอะๆได้ไหมคะหนูมองไม่เห็นค่ะ
ไปฝึกกันเลยค่ะ
ฟังเสียงเอาลูกคุณครูให้ทำท่าเลยย่ำเท้าเลยแต่เล็กเต็กถึงเลย
กล้อง ไป
ย่ำเท้าเลยลูก โบกธงย่ำเท้าเลยลูกเร็ว เร็วน้องทำตามเลยครับ โยก
ไตรรงค์ธงไทยปลิวไสวสวยงามสง่า สีแดงหมายถึงชาติ
มือ พนมมือ
สีขาวคือศาสนา
ยกมื
น้ำเงินคือพระราชาเราจึงเรียกว่าธงไตรรงค์
อย่ำเท้า หมุนรอบตัวเองก็ได้ช้า ย่ำเท้าหมุนรอบตัวเองก็ได้ โยก
ไตรรงค์ธงไทยปลิวสวัยสวยงามสง่า สีแดงหมายถึงชาติสีขาวคือศาสนา
พนมมือ
น้ำเงินคือพระราชาเราจึงเรียกว่าธงไตรรงค์
ย่ำเท้า สะบัดธงขึ้นเลย
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆไม่ยากใช่ไหม
ยากไหมยากไหม
ไม่ยาก
แต่อีกรอบเนี่ยไหวไหมให้ทวนอีกรอบนึงรอบสุดท้ายท้ายสุดไหวไหมก่อนเวลาจะหมดเนี่ย
ค่ะ เราต้องเข้าไปใกล้ๆได้ไหมคะสุกกล้องให้หน่อยค่ะ
กี่รอบ ยัง
หนูมองไม่เห็น
อะไรคะลูกคุณครูให้ฟังเพลงแล้วน้องทำท่าเองเลย
ต้องไปใกล้ๆได้ไหมคะ
คุณครูให้ฟังเพลงอย่างเดียวแล้วลูกท่ารำไม่ต้องดูแล้วลูก โอเคนะโอเคนะให้น้องฟังเพลงนะคุณครูให้น้องทบทวนไปแล้วนะลูก โอเคนะคะคนเก่งน้องฟังเพลงแล้วทำท่าตามได้เลย
ค่ะ ไปฝึกกันเลยค่ะ
เดี๋ยวคุณครูขยายให้ดูเผื่อ ย่ำเท้าเลย โยกซ้าย
ไตรรงค์
โยกขวา
ธงไทยปลิวสวัยสวยงามสง่า สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวคือศาสนา น้ำเงินคือพระราชาเราจึงเรียกว่าธงไตรรงค์
ค่อยๆย่ำแล้วหมุนรอบตัวเองนะคะ หมุนรอบตัวเองช้าๆไป
ไตรรงค์ธงไทยปลิวสวัยสวยงามสง่า
ตั้งมือขึ้นลูก
สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวคือศาสนา
ยกมือขึ้น
น้ำเงินคือพระราชาเราจึงเรียกว่าธงไตรรงค์
ย่ำเท้าเก่งมากเลย อย่าลืมชูธงเลยนะ โอเค
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆไม่ยากใช่ไหมคะคุณครูหวังว่านักเรียนก็จะสนุกสนานเกี่ยวกับเพลงที่คุณครูได้สอน ไปเมื่อสักครู่นี้ไว้พบกันคราวหน้านะคะสำหรับวัน
เหนื่อยยัง
เห็นไหม ค่ะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยแล้ว
เนาะคุณครูก็เหนื่อยเหนื่อย แต่คุณครูอายุเยอะแล้วคุณครู
ว่าหนูไม่เหนื่อยค่ะ
เหนื่อย
เหนื่อยเพราะว่าไม่ขามากกว่า
หยอดทวนได้ไหม
ยังไม่เหนื่อยค่ะ
ปิด กติกาปิดไหม
ครับ
เราจะแปลงร่างปิดไหม ปิดหมายคราวนี้นะคะคุณครูจะขอเรียกทีละคนนะคะ คุณครูจะขอเรียกทีละคนให้ทำท่านะคะ เราจะมีความตื่นเต้นกันนิดนึง
ค่ะทำ
โอเคไหมคะ
คุณครูคะ
ขาแขน
ทำไมคุณครูเสียงแปลกๆคะ
เอาเหรอคะคุณครูแป๊กแตกเหรอคะ สงสัยคุณครูไม่ได้กินยา เสียงเลยแป๊กแตก มาผู้โชคดีผู้โชคดีที่จะได้ทำท่าให้ครูอ้อยดู คนแรกขอเป็น เอมิกา น้องเอมิกา เอาเปิดไมค์ พร้อมไหมคะ คุณครูจะให้น้องเต้นนะโอเคนะยืนรอเลย ยืนรอเลยคนอื่นดูนะว่าเพื่อนทำท่าสวยขนาดไหนนะเดี๋ยวคุณครูจะเปิดเพลงให้นะคะนะน้องรอแป๊บหนึ่งนะเตรียมตัวเลยนะเตรียมตัวนะเข้าที่เตรียมตัวระวัง ระวังก่อนระวังก่อน ไป
ชวนเด็กๆค่ะ มาแสดงท่าทางประกอบเพลงไตรรงค์ค่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะลูก
ซึ่งเพลงนี้นะคะก็จะใช้ธงที่คุณครู
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
สนุกสนานเชื่อว่า ไปฝึกกันเลยค่ะ
มาแล้วค่ะ ทำท่าเลยทำท่าให้คุณครูดูเลยคนเก่ง โอ้มีบางคนช่วยด้วย
ไตรรงค์ธงไทยปลิวสวัยสวยงามสง่าสีแดงหมายถึงชาติสีขาวคือศาสนาน้ำเงินคือพระราชาจึงเรียกว่าธงไตรรงค์
ค่ะหนูจะใกล้เสร็จ เหลือ 2%ค่ะ
ปิดไมค์ค่ะ กัญญาพัฒน์ปิดไมค์ค่ะกัญญาพัฒน์ ย่างเขาสวยๆเลยลูกคนเก่ง ได้
ไตรรงค์ธงไทยปลิวสวัยสวยงามสง่าสีแดงหมายถึงชาติสีขาวคือศาสนาน้ำเงินคือพระราชาจึงเรียกว่าธงไตรรงค์
อย่าลืมชูแขนให้สุดแขนเลยนะ นี่ โอ้มีบางคนช่วยเต้นพร้อมเพื่อนด้วยให้กำลังใจเยอะเลยเก่งมากค่ะเก่งมาก ขออีกคนนึงขอเป็นหนุ่มหล่ออีกสักคนนึงได้ไหม โอเคป้าหนุ่มหล่อคุณครูจะขอสุ่มหนึ่งคนนะได้ไหมคะโอ้โหมีคนยกมือเหรอคนยกมืออนัทพัฒน์ก็ได้ ณัฐพัฒน์พร้อมนะณัฐพัฒน์ยืนโชว์ตัวหล่อๆเลยนะเดี๋ยวคุณครูเปิดเพลงให้โอเคเปล่า เพื่อนๆดูนะว่าเพื่อนเขารำเก่งขนาดไหนเราไปชมกันเลยค่ะ รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วนะเอาให้เต็มที่เลยนะ ย่ำเท้ารอเลยสุดหล่อย่ำเลยลูก
ไตรรงค์ธงไทยปลิวสวัยสวยงามสง่าสีแดงหมายถึงชาติสีขาวคือศาสนาน้ำเงินคือพระราชาเราจึงเรียกว่าธงไตรรงค์
ย่ำเท้า ค่อยๆหมุนรอบตัวเอง
ไตรรงค์ธงไทยปลิวสวัยสวยงามสง่าสีแดงหมายถึงชาติสีขาวคือศาสนาน้ำเงินคือพระราชาเราจึงเรียกว่าธงไตรรงค์
โอเค โอเค เก่งมากเลย
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆไม่ยากใช่ไหมคะ
ไม่ยากเลยเด็กป.1
คุณครูหวังว่า
เก่งมากเลยวีระสุนทรเนี่ย
เต้นด้วย
โอ้ เก่งมากเลยมีบางคนแอบเต้นไปด้วยใช่ไหมพร้อมเพื่อนใช่ไหมคุณครูเห็นนะ ใช่ไหม คราวนี้น้องฟังนะลูกเดี๋ยวเวลามันจะตัดแล้วคราวนี้ฟังปิดไมค์ก่อนแป๊บนึง
คุณครูครับนาวินยังไม่ได้ร้องเลยครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาน้องปิดไมค์ก่อนนะลูก คราวนี้น้องฟังนะน้องฟังนะเมื่อกี้แบบฝึกหัดหน้าที่3คนที่ยังทำไม่เสร็จไม่ต้องตกใจนะเดี๋ยวคุณครูจะลงรูปภาพไว้ให้ในโน้ตที่อยู่ในกลุ่มวิชาดนตรี นะคะโอเคนะไม่ต้องตกใจแล้วน้องค่อยไปทำต่อให้เสร็จนะคะนะแล้วค่อยทำไมถ่ายรูปส่งมาโอเคปะคะ โอเคไหม นะส่วนอัดคลิปวิดีโอคุณครูยังไม่สั่งเพราะตอนนี้คุณครูอยากให้น้องเนี่ยตามงานในแบบฝึกหัดวิชาอื่นๆก่อนเพราะฉะนั้นอันนี้คุณครูให้มา relax เฉยๆนะคะให้มา relax เฉยๆก่อนนะเรื่องท่าเต้นท่ารำนะลูกไม่ต้องอัดคลิปนะ โอเคไหมโอเคไหมนะเราจะมา relax กันในชั่วโมงก็พอเนอะหิวกันหรือยังคะลูก หิวข้าวมื้อกลางวันหรือยังคะเนี่ย
ทำดี
ถ้ายังไม่หิวครูสอนต่อเลยนะหิวหรือยัง
ๆอยู่แล้วค่ะ
ไม่หิวเลยอ่ะ
แล้วค่ะ
ไม่มีใครไม่
อยู่แล้วค่ะ
หิวแล้วโอเคเดี๋ยวจะให้ไปเตรียมให้เรียบร้อยก่อนกินข้าวแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวเรียนช่วงบ่าย
อยู่แล้วครับ
โอเคโอเคถ้าหิวแล้วเดี๋ยวคุณครูจะปล่อยให้น้องไปทานข้าวโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้า โอเคไหม
สวัสดีค่ะคุณครู
โอเคสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเจอกันค่ะลูก
สวัสดี สวัสดีครับคุณคร
ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ู สวัสดีค่ะคุณครู